สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะมื้อนี้แม่น้องณดามาตามพ่อสำเนียงพี่น้อง พ่อสำเนียงฝันว่าได้แก่เขาเบิดมื้อเบิดคืนพี่น้อง ตื่นเช้ามายังได้ว่าแก่เขาอีหลีเพิ่นว่ามั่นใจเลขออกตัวนี้คักๆเพิ่นว่าเลขมันบ่ไปไสมันสิอยู่นำรถพ่อนี่แหละพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าพ่อเพิ่นได้ตัวใดก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้ะมื้อนี้เธอโชคดีเด้อเธอมาเจอพ่อสำเนียงขึ้นเวทีให้นี่คือได้ยินข่าวอันว่าไปนอนนาฝันดีฝันคักฝันแน่ฝันอยู่หมดคืนฝันจั่งใดเว้าให้
อืมอืมมาเจอแต่ นานๆทีจะขึ้นนะเดี๋ยว
เอฟซีฟังนำแหน่พ่อสำเนียง
ครับครับครับ อ่านั่นมื้อที่ว่าผมเอาเขาไปตากโรงเรียนเนาะมันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเป็นตาน้ำเป็นตาท่วมข้าวบัดทีนี้เอ้ายามมื้อเช้าก็ตื่นขึ้นมาเอ้ามันบ่ตกตั่วฝนนี่ก็เลยก็เลยบัดทีนี้บัดทีนี้ฟ้าแจ้งออกจักหน่อยก็เลยเอ้าเอ้าจักสองแดดสองแดดเนี่ยบัดทีนี้ก็คือว่าฟ้าแจ้งออกไปเรื่อย
ตาก ตากตากต่อแม่นบ่
ตากต่อไปเรื่อยนะเออช่วงช่วงว่างหันมันสิครึ้มครึ้มจักหน่อยๆบ่ล่ะ
แม่นแม่นช่วงสองมื้อคืนหลังมันครึ้ม
เออเพราะว่าเราเราก็เบิ่งว่าฟ้าฝนอากาศมันสิเป็นจั่งใดนะบัดทีนี้เอ้ามาแล้วฝนก็บ่ตกอันใดก็บ่ลงเออบัดทีนี้ก็เลยตากไปเออได้สามแดดแล้วล่ะขึ้นเล้าขึ้นเล้าก็นี่ล่ะเอารถไอ้คันอยู่เรือนแหละไปแก่ขึ้นแก่ขึ้นจากหั้นในความฝันนั่นอันนี้ความฝันเดะนี่
อ๋อนึกว่าเรื่องจริงก็ก็นั่งฟัง
ในความฝันคิดความฝันเดะ เออ
เอาเรื่องเรื่องจริงได้แก้บ่
เอาเรื่องจริงอะไรแก่คือกันล่ะเอาคันนี้แหละแก่จะเอาคันใด
อืม จ้า
อ๋อบ่แม่นเจ้าแก้เขาหลายทงโพดติเจ้าฝันนำ
แก่ บ่ผมก็เลยว่าอ่ามีรถคันเดียวนี่ล่ะอยู่เรือนเราเอ่อเรือนผมนี่คือมีรถคันเดียวที่แก่ข้าวขึ้นเล้าทุกปีทั่วไป
คันอื่นมันก็แก้บ่ได้มันรถเก๋งเนาะ
ทุกปีเลยอ่ามีรถคันเดียวนี่แก่ข้าวขึ้นเล้าเอ่ออ่านั่นล่ะมีรถคันนี้คันเดียว
เนาะลูกพี่คำเป็นเลขกับเขาแล้วเด้เราแก่เขาไหม
อืม
ปีกายสิเว้าเด้อปีกายเราบ่ได้ฝัน
อืม
จ้า
แก้เขามา
เออ เป็นจั่งซั้น
มามาฮอดตรงไอ้อันตรงไอ้นั่นก็ตรงโดมนี่แหม
อืม อ่าๆๆนี่
ลูกหมากรุด
ลูกหมากลูกหมากรถออก
โอ้จำได้ที่เจ้าไหวฟังจำได้
เอ่อลูกหมากรถออก
ลงคลิปพร้อม
มาก็บ่ได้เลยปีกายนี่
อ่าเห็นเจ้าลงคลิปอยู่ไหมจ๊ะ
ทะเบียนออกไหม
อืมลง
นั่นล่ะ
ทะเบียนรถออก
ออกทะเบียนรถเลย
ทะเบียนออกเต็มๆเลยเถาะไป
จ้ะ
อ่าช่วงปีปีปีกายนะ
แต่ว่าฝันในฝันนี่ก็ความเป็น
จ้ะ
อืม
จริงกับรถก็แก้เข้า
รถก็แก่ข้าวคือเก่า
แต่ว่าในฝันก็แก้เข้าคือกัน
แม่น
คือมันเฮาแก้เข้าหลายฝันนำบ่
บ่บ่
ได้เขา
บ่นั่น
ก็บ่รู้แม่นบ่
อืมบ่รู้คือกันแต่ว่าอั่น
ได้เข้าหลายบ่ในฝัน
ในฝันนี่ว่ามันแก่ข้าวอยู่สองเที่ยวว่ะเออหลายอีหลีตั่วสองเที่ยว
อืม
อืม
อืมเพราะปกตินั่น เที่ยวเดียวมันบ่ปานใดสองเที่ยวเนาะ
จ้ะ
มันบ่เบิดเที่ยวเดียวมันบ่เบิดเพราะว่าเขาปีนี้เจ็ดสิบแปดสิบสอบเนาะ
อืมแม่นสองเที่ยวเด่นน่ะ เออในความฝันนั่นน่ะ
จ้ะ
เออสองเที่ยวเลยเถาะไปเออแล่น
แต่ว่าในฝันรถบ่ได้เป็นหยังแต่ว่าแก่แต่ข้าว
รถบ่เป็นหยังเออแต่ว่ารถคันอยู่เรือนล่ะแกเออจนว่าป๊าดโอ้มึงคือคำคำปุ้นแท้น้อเนาะ
ในความจริงกับฝันว่าแก่ยามคืนยังฝันว่าได้แก่ข้าวอีกบ่ได้หลับได้นอนเลยตินี่
โอ
ตื่นเช้ามาได้ไป้แก่เขาอีหลีบ่านี่เอ้า
ย ได้แก่อีหลียามมื้อเช้า
ฝันแม่นปานนั้นเด้อ
ฟันแม่นอีหลี
ฝันแม่นปานนั้นเด้อตื่นมาได้แก่ข้าวอีหลี
โอ้ย
เออพี่น้องเอ้ย
ครับ
ทะเบียนรถเต็มๆมันหยังบัดนี้
ตื่น เออ
จำเรียกรถเจ้าของได้บ่บัดนี้
ทะเบียนบ่
เออ
โอ้ยทะเบียนรถคันปิกอัพคันอยู่นี่ก็
คันที่แก่ข้าวน่ะ
จำได้แต่ก่อนมันเก้าสามศูนย์หนึ่งบ่ฮึ
แต่ก่อนก็แต่ใหม่มันก็ตัวเก่า
โตแต่ก่อนโอ้
อ๋อ เก้าสามศูนย์หนึ่งตัว
อืม
เออ
จำจำได้อยู่แต่ก่อนแต่ก่อนมันอยู่กรุงเทพมันเป็นห้าหนึ่งสองสาม
อืม
อ๋อจ้ะ
อืม
พอมาอยู่บ้านโอนจากเอ่อกรุงเทพมาเป็นทะเบียนกาฬสินธุ์มันเป็นเก้าสามศูนย์หนึ่ง
อืม นั่นล่ะ
อืมจ้ะจ้ะ
เออ
ทะเบียนรถคันนี้
<laughs> นั่นล่ะเออทะเบียนรถคันนี้เก้าสามศูนย์หนึ่งยังว่าเนาะนี่ล่ะเอาคันนี้ล่ะขับหมดคืนแกเขาก็เล่า
รถที่เพิ่น ขนข้าวเนาะขนข้าว ขนข้าว เพิ่นสิขนข้าวหลายเพิ่นเลยฝันนำหรือจั่งใดหรือเลขรถจะออกก็บ่มีผู้ใดรู้เนาะ
เออ
นะคะเอาสิตัดให้เด้อค่ะปีที่แล้วรถคันนี้แก่ข้าวมาบ้านบ่ทันฮอดบ้านอยู่ประมาณห้าร้อยเมตรหลุด
ลูกลูกหมากมัน
ลูกหมากหลุดแต่ว่ารถออกรถทะเบียนรถออกอยู่ปีกายเนี่ย
หลุดออก ทะเบียนออกเลยเถอะไปไกลที่เฮาแก้เขาน่ะ
ทะเบียนรถออกที่ว่าออกตัวใดรู้บ่
เออ
ออกตัวข้างหน้าหรือข้างหลังจ้ะ
มันออกเก้าศูนย์หรือสามศูนย์นี่แหละถ้าจำบ่ผิด
อืมป้าคน
ถ้าตัดนี่ก็จะเป็นเก้าสามเนาะ
คนอีหยังเนาะพี่น้องกลางคืนมาฝันว่าได้แก่รถตื่นเช้ามาได้ไปแก่เขาอีหลี
ฝันว่าแก่ข้าวตื่นเช้ามาก็ได้ไปแก่เพราะว่ามันข้าวเต็มลานอยู่แหม
แก่เขาแก่เขา ตื่นเช้ามาฝันแต่ก็ได้ไปแก่เขาอีหลีป้าแม่นแม่นละ
ปีปีที่แล้วถ้าจำบ่ผิดมันออกมันออกสามศูนย์
อืม
ที่แม่น้องอาดาฝันนั่นแหละ
เออเออปีไอศูนย์สามศูนย์
เออมันออกสามศูนย์
อ่า
อืม
ลูกหมากรถหลุดมันออกสามศูนย์เขาก็สิตัดให้นำสามศูนย์
อืมจ้ะ อืมที่หนูให้ไปสามศูนย์สามศูนย์เนาะแต่มันออกหกสามศูนย์เออจำได้เลยหกสามศูนย์
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ รถคันนี้ลูกหมากหลุดแล้วมันก็เลขแม่น้องดา
จ้ะ
อืม
ก็เข้าปีที่แล้วถ้าจำบ่ผิดส่วนโตพอสำเนียงเลขรถทะเบียนเต็มๆนี่เก้าสามศูนย์หนึ่งแล้วตัดให้เก้าสามศูนย์หนึ่งกับสามศูนย์มักตัวใดผู้ฝันนี่เอามักตัวใดเลขรถข้างหน้าข้างหลัง
ครับ ผมคันเว้าเรื่องมักนี่น่ะผมมักศูนย์หนึ่ง
อ๋อมักศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
อืมแม่นครับผมเก้าสามศูนย์หนึ่งน่ะผมมักศูนย์หนึ่ง
กลับกับหนูเนาะหนูเพิ่นมักสามศูนย์บัด
อืม
เพราะว่าเขาเต็มท้ายรถนั่นวะ
แม่นผมมักไอ้ท้ายมันเต็มแหม
อืม
ก็สิว่าจั่งซั้นน่ะ
อ๋อจ้ะจ้ะ
ท้ายท้ายรถมันเต็มเต็มเขามัน
เลขรถเพิ่นฝัน
อ๋อเขามันเต็มทะ
เต็มแหม เออแม่น
เพิ่นตากข้าวเต็มลานแล้วเพิ่นเอารถขนข้าวมาบ้าน
เออ เออ ผม
ในฝันเพิ่นก็ขนมาบ้านในความเป็นจริงกลางวันเพิ่นก็ขนหรือว่าเพิ่นคิดตามหรือว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าเลขรถจากเขาก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะเฮาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขรถเต็มๆเก้าสามศูนย์หนึ่งตัดข้างหน้าเก้าสามตัดข้างหลังศูนย์หนึ่งตัดตรงกลางนี่จะเป็นสามศูนย์ถ้านนทิยาจำบ่ผิดรถคันนี้ปีที่แล้วขนเขาขึ้นบ้านบ่ทันมาฮอดบ้านอีกประมาณห้าร้อยเมตรลูกหมากหลุดนะคะมันออกถ้าจำบ่ผิดมันออกสามศูนย์หรือศูนย์สามนะคะปีที่แล้วช่วงเดือนนี้นะคะเดือนท่านเดือนพฤศจิกายนนะคะทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโค้งสุดท้ายถ้าฝันย้ำอีกหรือฝันเกี่ยวรถคันใดก็สิขอสัมภาษณ์อยู่เด้อถ้าบ่ฝันแล้วก็
เออ ครับ
ก็แล้วไปเนาะ
จ้ะ
นานๆที่จะฝันเกี่ยวมันว่ารถคันนี้
แม่นเออ
แต่จะมีอยู่ปีหนึ่งถ้าจำ
มีมีปีหนึ่งที่มีมีเออแม่นแม่นช่วงนี้ล่ะ
ที่ว่าเอาเขาไปขายเนาะ ฝัน
ช่วงนี้ช่วงเอาเขาขึ้นรถนี่ล่ะแกมาเรือนนั่นล่ะเออ
เพิ่น เพิ่น มันมีปี
แม่ย่านางอยู่รถน่ะเพิ่นสิ
มันมีปีหนึ่งเพิ่นฝันว่าเอาเขาไปขายแล้วน้องเคยขับรถหนีจากเพิ่น
อืม แม่น
อืม
ขับหนี
ๆอืม
จ้ะ
มันออกหยังฮู้บ่มันออกเก้าสาม
มันสิมี
ออกเก้าสามข้างหน้า
เออ
แม่นเขาก็ตัดแบบนี้แหละตัดเก้า
อืม
อืม
สามตัด
อืม
แม่นเพราะว่ามันสิโดนๆเดะ
ศูนย์หนึ่งล่ะมันออกเก้าสามมันมัน
แม่นแม่น
เออ
บ่ได้ฝันดูได้โดนๆนานๆ
จ้ะ
โดนๆเพิ่นจั่งสิบอก
ที่จะฝัน
ว่าปีละเถื่อซะเนาะเอาง่ายๆซะ
หาว่า
แม่น
แม่
ปีละเที่
แม่นปี
ย่านางปีละเถื่อซะพี่น้องอืม
ยอีหลีปีละเที่ยเลย
แล้วก็จะมีปีหนึ่งไปเอาเขาเขาสิเอาขึ้นเล้ากำลังขนเขาอยู่เด็กน้อยถอยมาตำดากท้ายรถแตกเลขออกหยังบ่เลขออกสามศูนย์ศูนย์
นั่นล่ะ เออ เออ
สามศูนย์อืมจ้ะ
สาม เลขออกเก้าศูนย์สามงวดนั้นปีนั้นบ่ได้เฮ็ดหยังที่จอดอยู่ซื่อเขาถอยมาส้นถอยส้นอยู่ลานเขารถรถคันนี้มันชอบเป็นหนานี่แหละ
อืม อืม
ถ้าถ้าบ่ฝันเกี่ยวถ้านะมันจะมีเหตุการณ์อีหยังนะมันก็จะออกก็บ่รู้ว่างวดนี้จะออกหรือบ่ออกก็ใช่หรือบ่ใช่แต่ว่าพอสำเนียงแล้วบอกว่าเลขรถทะเบียนเต็มๆอ่าเก้าสามศูนย์หนึ่งนี่เพิ่นบอกว่าตัดข้างหน้าจะเป็นเก้าสามตัดข้างหลังจะเป็นศูนย์หนึ่งตัดกลางจะเป็นสามศูนย์โตเพิ่นมักจริงๆมักศูนย์หนึ่งนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะอ่าขอบคุณพ่อสำเนียงหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันงวดนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อสำเนียงนะคะ
ครับเดี๋ยวไว้ไหม